สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้าก็เป็นวันที่ หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า นี่ก็เป็นวันที่หนึ่งหรือว่าวันเลขออกนั่นเองจ้า เป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่ หรือว่าเข้าเดือนตุลานั่นเองจ้า วันนี้เด้อจ้า สาวภูปอก็จะมาสรุปเลข ทั้งหมด สิบ อาจารย์ สิบ สำนัก ที่ท่านได้ให้แนวทางในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ ที่เป็นวันนี้นั่นเองจ้า ในงวดนี้ ว่ามีท่านอาจารย์ใดหรือว่าท่านอาจารย์ใดจากสำนักใดบ้างที่ให้เข้าหรือว่าบ่เข้าในงวดนี้จ้า งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า จะเป็นท่านอาจารย์ไหนเข้าหรือบ่เข้าบ้างมาชมกันเลยจ้า วันนี้เด้อจ้า แนวทางที่เข้าในงวดนี้ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าวันที่หนึ่งนั่นเองจ้า หนึ่งเดือนตุลา ทั้งหมดสิบอาจารย์เด้อจ้า เข้ามานั่นก็คือ ท่านอาจารย์โชคดีจ้า งวดนี้เข้าทั้งเลขวิ่ง เลขตัวเดียว และก็เข้าเลขสองโตวนำจ้า ท่านอาจารย์โชคดีท่านให้แนวทางมาที่สาวภูปอได้ทำคลิปไว้ หากท่านใดเห็น ท่านก็อาจจะได้รับโชคจ้า วิ่งบน ท่านอาจารย์โชคดีท่านก็ได้ให้เลขห้าจ้า เลขห้าเข้าหลักหน่วยพอดีเป๊ะเลยจ้าทุกท่าน เลขห้าเลขตัวเดียวของท่านอาจารย์โชคดีกะเข้าอีกเช่นเคยจ้า เลขวิ่งเข้าเป็นหลักหน่วยจ้า นี่ก็คือวิ่งบนของท่านอาจารย์โชคดีเข้าคือกันจ้า ส่วนเลขสองตัวงวดนี้เข้าเต็มเต็มเลยจ้า งวดนี้ท่านอาจารย์โชคดีให้เลขสองตัวเข้าเต็มเต็มเลยจ้า นั่นก็คือ ห้าเก้าหรือเก้าห้านั่นเองจ้า ห้าเก้าจ้า เข้าเต็มเต็มงวดนี้ บ่ได้กลับบ่ได้สลับยากเลยจ้า ท่านอาจารย์โชคดีงวดนี้หมานแฮงจ้า ห้าเก้า เก้าห้า วิ่งล่างของท่านอาจารย์โชคดีก็เข้าอีกเช่นเคยจ้า นั่นก็คือเลขหก เข้าเป็นหลักสิบจ้า นั่นก็คือหกห้า แนวทางของท่านอาจารย์โชคดีในงวดนี้ ถือว่าปังแรงจ้า ปังแล้วก็ดังแน่นอนจ้า เข้าทั้งเลขวิ่งบน วิ่งล่าง และก็เลขสองโตจ้า เลขสองโตนั่นก็คือเข้าเต็มเต็มเลยก็คือ ห้าเก้าเด้อจ้า ท่านให้มาก็คือ ห้าแปด ห้าเก้า ที่ท่านให้มา งวดนี้เข้าเต็มเต็มคือห้าเก้าเลยจ้า มีทั้งหมดสิบสำนักเด้อจ้า แต่ว่างวดนี้ก็เข้าของท่านอาจารย์โชคดีจ้า ท่านอาจารย์อื่นที่ยังบ่ทันเข้า เอฟ ซี ทุกท่านก็อย่าฟ้าวพากันท้อเด้อจ้า งวดหน้ายังมีให้ลุ้นใหม่จ้า ถูกบ้างบ่ถูกบ้างเป็นธรรมดาเด้อจ้า หากท่านใดมีดวง สาวภูปอเชื่อว่าทุกท่านจะได้รับโชคอย่างแน่นอนเลยจ้า สำหรับวันนี้เด้อจ้า สาวภูปอก็จะอ่านให้ฟังว่าสิบสำนักมีสำนักท่านอาจารย์ใดบ้างจ้า หนึ่งก็คือท่านอาจารย์โชคดีที่เข้าเต็มเต็มในงวดนี้จ้า ต่อมาก็มีปู่กาสิน งวดนี้ก็บ่ทันเข้าจ้ะ อาจารย์เหนือดวง เซียนนิรนาม อาจารย์ใหญ่ เลขลับวงใน นี่ก็จะเป็นสิบสำนักสิบอาจารย์ที่ท่านให้มาในงวดวันที่หนึ่งตุลา นั่นก็คือวันนี้นั่นเองจ้า เข้าบ้างบ่เข้าบ้างก็เป็นธรรมดาเด้อจ้าทุกท่าน เพราะว่านี่ก็เป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้กับทางช่องสาวภูปอได้ทำคลิปให้ทุกท่านเบิ่งจ้า ก็สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนันจ้า แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า